โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็จะพามาเล่นกิจกรรมรางรถไฟนะผมของฮูเรียนานะ ก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะผมว่าเออพี่กิจกิจกรรมเนี่ยมันเล่นยังไงครับไม่ผ่านสักไม่ผ่านด่านสักทีอะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะผม ก่อนอื่นก็ต้องมี พลังแคปนะผมที่สูงนิดนึงนะครับผม ผมก็จะใช้ทีมตัวหลักนะผมเพื่อเล่นให้ดูนะ ไปกดเข้าไปเลย อ่าเซิร์ฟนี่ผมเซิร์ฟผมเล่นอยู่นี่ก็เป็นหอเก้าอัญมณีที่สิบนะผมเป็นตัวหลักเลยนะผม อ่ะโอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับผม ผมจะพาเข้าไปเล่นกิจกรรมเลยนะ อ่ะแต่ก่อนจะไปครับผม เราต้องมี cap สูงนิดนึงนะผมตามที่ผมบอกนะ แต่นี้พลัง cap ผมก็สองร้อยเจ็ดสิบล้านนะผม ตัวละครก็ประมาณนี้นะผม ตัวแรกนี้ก็ cap หนึ่งร้อยสิบแปดล้านนะผม เอช พี โจมตีก็ประมาณนี้นะผม อ่ะไปแบบรวดเร็วนะครับผม อ่ะทั้งห้าตัวนะ ถ้าใครดูไม่ทันก็ stop คลิปได้นะครับผม ไปเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยครับผม นี่ผมก็เล่นจบแล้วนะแต่ว่ามันไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางบาง item ผมก็ไม่ได้เอานะผมมันของไม่จำเป็นนะ อย่างเช่นหินส้มๆตีบวกชุดอย่างเงี้ยนะครับ มากด reset เลย มาครับผมผมจะต่อผมจะทำการ ต่อรางรถไฟแล้วนะผม ดูไปพร้อมๆกันนะผม อ่ะหมุนตัวนี้นะผม อ่าหมุนจุดนี้ แล้วก็เราก็หมุนนะผม อ่าให้มันหันลงนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะผม อ่ะเราตีบ้านตัวนี้ออกนะผม อ่ะผมเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บโอเคผมจะเอาเป็นพญามังกรไฟนะผม ปึ๊บเนี่ยนะ โอเค เราสามารถเราสามารถเลือก ตัวที่แคปสูงที่สุดนะผมในสี่ตัวเมื่อกี้นี้นะ ผมจะเอาตัวนี้ออกนะผมเสน่ห์ผีนะเพราะว่ามันแคปน้อยที่สุดนะผมแคปห้าสิบกว่าเอง พญามังกรหกสิบนะผมเยอะกว่านะ กดต่อสู้เร่งด่วนนะผม ถ้าใครเคยเล่นผ่านจบมาแล้วมันจะต่อต่อสู้เร่งด่วนได้นะผม อ่ะ นี่นี้ก็จะมีบัฟให้เราเลือกนะครับผม อ่าผมจะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกันเนาะ มันกลางเนี่ยโอเค แล้วก็หันนะผมหันอ่าหมุนสองจุดนี้นะ ปึ๊บ ก็จะไปด่านแรกแล้ว เราก็มากด ปุ่มกลไกตรงนี้ นะครับผม อ่า ถ้าใครเดินรถไฟมาถึงจุดนี้ก็จะรับ หีบตรงนี้ได้นะผม อ่า ต่อไปก็มาดูตรงนี้นะผม อ่า หมุนตรงนี้นะ แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็หมุนตรงนี้นะครับผม อ่ะ หมุนให้มันเป็นรางเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็หมุนตรงนี้นิดนึงนะผม โอเค เราจะสังเกตเห็นว่ารางรถไฟมันลอยอยู่นะผม เราก็มากดที่ควบคุมกลไกนะครับผม อ่า ก็จะเอารางรถไฟลงนะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาที่ตรงนี้นะผม ตรงนี้ก็ไม่ยากนะผม ก็มาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ นะ โอเคครับผม มาสำหรับด่านที่สองนะผม ผมต่อเรียบร้อยแล้ว ก็ ประมาณ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกดผิดนะผม อ่ะ หมุนคืนก่อน อ่ะ โอเคนะผม ก็จะมาตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมาตรงนี้นะครับผม อ่ะ ดูตาม อ่า รางตรงหน้าผมเลยนะผม นี่นะ มันจะโค้งมานะผม อ่า โค้งลงมาอย่างนี้นะผม เนี่ยนะ โค้งลงมาเส้นขอบข้างล่างเลย ก็จะโค้งมาข้างบนอย่างนี้ อ่า แล้วก็วิ่งเข้ารางสถานีนะผม อ่ะ ผมจะวิ่งผ่านไปเลยนะผม ผมต่อนานหน่อยนะผมเมื่อกี้นะ ลืมสูตร <laughs> โอเค อ่ะ นี่น่าจะไม่ลืมนะ ด่านสุดท้ายนะผม อ่ะ ก็มาชุบชีวิตตรงนี้ได้นะผม สำหรับ เอ่อ ตัวละครไหนที่ตายไปแล้วนะ เนี่ย ชุบชีวิตได้นะผม อ่ะ โอเค ตรงนี้ก็หมุนนะผม อ่ะ ผมจะไม่ตัดคลิปนะผม ผมจะหมุนให้ดูเลยนะผม อ่ะ นี่นะ มัน ตรงนี้ก็ต้อง ต้องวิ่งเส้นนอกนะผม มันจะโค้งลงมาประมาณนี้นะครับผม อ่ะ มันต้องผ่าน เพราะว่ามันต้องผ่านบ้านแดงสองบ้านนี้นะผม เราสังเกตบ้านแดงสองบ้านนี้นะผม เป็นตัวแบบนะ อ่า นี่นะผม เราก็หมุนไป ผมจะไม่ตัดคลิปนะผม จะหมุนดูให้สดๆเลยนะผม ว่าใช้เวลานานขนาดไหนนะผม อ่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนมาตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับ นะ เนี่ยครับผม ไปหมุนไปหลงนิดหน่อยผมเมื่อกี้นะ อ่ะหลงนิดหน่อยครับอ่ะโอเคมาสุดท้ายแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเอาบ้านแดงออกก่อน โอ้โหตายสี่เลย เนี่ยผมมันต้องแคปเยอะนะผม อืม ประมาณนี้ ฟื้นคืนชีพตัวที่สองนะผม อ่ะผมจะบ้านแดงตัวนี้ออกนะผม อ่ะกดต่อสู้เล่นเดือนครับ อ่ะ ว่าไง ปึ๊บโอ้โหเลือดเกือบหมดนะ <laughs> โอเค อ่ะผ่านด่านแล้วนะผม อันนี้ก็อะไรเลือกอะไรก็เลือกไปเลยนะผม ไปเราไปรถไฟดีกว่าครับผม อ่ะผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ทั้งสามแบบเลยนะผม อ่ะเราจะเอารถไฟวิ่งดูนะผมว่าจะผ่านไปทั้งสามแบบไหม ไปปึ๊บ มีสี่แบบสิใช่ไหมเออสี่แบบนะ แบบแรกครับผมไป แบบแรกยังไง โอเคครับผมผ่านนะ ถึงจุดจอดแรกครับผม มาครับผมอันแรกผ่านเรียบร้อยนะ อ่าแบบแรกครับผม ไปเราจะไปแบบแบบสองกันเลยนะผม เป็นไงวิ่งผ่านได้ไหม อ่ะโอเคครับผม สบายนะ ปึ๊บ อ่ะส่วนแบบสามก็ประมาณนี้นะผม ให้ต่อประมาณนี้นะ นี่ครับผม อ่ะผมจะไล่ดูนะ อ่ะประมาณนี้ครับผมถ้าใครหมุนได้ประมาณนี้ก็จะผ่านได้นะผม ไปต่อเลยปึ๊บ ไปแบบสาม ฉลุยไหม ปึ๊บเรียบร้อยครับผมนะ อ่ะสุดท้ายแบบที่สี่ครับผม ไปต่อ เส้นนี้ไกลหน่อยนะ วิ่งข้างนอกนะ ปึ๊บเราก็จะ วิ่งตัดผ่ามานี่ อ่า ประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็จะถึงเส้นชัยนะผมปึ๊บ จุดที่สี่แล้วเราก็รับของตรงประตูนะครับผมก็ประมาณนี้นะ อ่ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรมรางรถไฟนะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็มี บางคนถามว่าเอ่อไส้กรอกมาจากไหนผมนี่นะ มันจะมี บัตรแปรตรงนี้นะผมอ่าก็จะมีบัตรแปรไส้กรอกตรงนี้นะผม มันเป็นเอ่อเหมือนวิญญาณยุทธพิเศษเหมือนกันนะผม นี่นะก็จะมีแมวนรกอะไรอย่างเงี้ยกัสยศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม